สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่เจ๊น้อยกับแมวจี๊ดนะคะ อืมวันนี้ทำไมมันมีแมลง เต็มไปหมดเลยเนาะ ที่ที่ที่แถวแถวห้องจี๊ดเนี่ย มันมันเยอะจังเลยอ๋อรู้แล้วฝนมันเพิ่งตกหยุดไปครับเจ๊เอ้พี่น้อง โอ้ยอืมเยอะจังเลยโอ้โหจะนอนได้เปล่าวันเนี้ย โอ้ยอุ๊ยฝนมันตก หยุดใหม่ๆเนี่ยโอ้โหแมลงเม่ามันเยอะเนาะอุ๊ยจับจับแมลงเม่ากินดีไหมเนี่ย ฮะ ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยอุ๊ยเออเอออะไรอะกุกกักกุกกักอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อคิดถึงจังเลยคิดถึงทุกคนจังเลยอ๋อ อ๋อโอ้โห อือหือข้างหลังข้างหลัง โอ้ยอืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน เห็นแวบๆนึกว่าอะไรอืมไม่มีอ๋อถ้าไม่มีก็ <laughs> เดี๋ยวก็ กลับบ้านก่อนละทุกคนอืม
เอ้า มันแม่นอิหยังนี่เกิดอิหยังขึ้นนี่ มันมันคือมีมีแมลงหลายแท้หม้องนี้เฮ้ยจี๊ด เอ้าอุ๊ยโอ้ยรำคาญไปแล้วอะ อืมบ่บ่อยู่แล้วรำคาญ
อ่ะอืมอืมอืม สวัสดีครับผม แนะนำตัวก่อนนะครับ ผม <laughs> ตกโต ผมลายครับผมผมผมชอบกินแมลงเม่าครับผม มาของโปรดเลย โอ้โหแมลงเม่าเยอะวันวันนี้ต้องลงมาครับผม อืม นี่แนะนำตัวหน่อยนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผมผมลายนะครับ ลายนะครับผม วันวันนี้ลงมาแนะนำตัวครับผมเป็น สมาชิกใหม่ของเจ๊ครับผมผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเจ๊ครับผม วันนี้วันดีครับแมลงเม่าลงมาผมก็เลย มาแนะนำตัวนะครับผมถ้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊เป็นกำลังใจให้เจ๊กับน้องจี๊ดด้วยนะครับผมครับโอ้ไม่ใช่น้องครับผมพี่จี๊ด เรียกน้องเดี๋ยวพี่จี๊ดมา ดูไม่ได้เลยไหล กรึบ แมลงเม่านี่มันมันอร่อยนะครับอืม มันแบบมันกรุบกรอบอะ มันมันจริงๆอะอุ๊ย เหมือนมีเสียงอะไรมาข้างหลังอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ขอไปข้างบนก่อนนะครับผมบ๊ายบาย